ครับเรามาดูเนื้อหาต่อไปครับเป็นความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับซึ่ง เราพิจารณาฟังก์ชันของ f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งลักษณะของกราฟจะเห็นว่า x เป็นหนึ่งกราฟจะไม่มีค่าครับก็คือไม่ต่อเนื่องตรงที่ x เท่ากับหนึ่งส่วน gx เป็น x บวกหนึ่งจะเห็นว่าต่อเนื่องตลอดแนวของเส้นหรือถ้าหากเราพิจารณาที่ x เท่ากับที่หนึ่งกราฟก็ต่อเนื่องตรงที่ x เท่ากับหนึ่งด้วยเช่นกันในการตรวจสอบว่าฟังก์ชันมีความต่อเนื่องหรือไม่เรามาดูนิยามนะครับฟังก์ชัน f(x) เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด A ก็ต่อเมื่อ f(x) สอดคล้องกับเงื่อนไขทั้งสามประการนี้ หนึ่ง fa หาค่าได้ สอง ลิมิตของ f(x) x เข้าสู่ a มีลิมิตและ สาม ลิมิตของ f(x) x เข้าสู่ a จะเท่ากับ fa เรามาดูตัวอย่างครับ จงตรวจสอบว่า f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งหรือไม่ อันดับที่หนึ่งครับเราก็หา เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง ก็โดยการเอาหนึ่งไปแทนใน x ครับก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับศูนย์หาค่าได้ลำดับต่อไปครับเราก็หา ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าสู่หนึ่งนั่นคือหาลิมิตของ x กำลังสองลบหนึ่ง x เข้าสู่หนึ่งก็หาได้เช่นกันครับเท่ากับศูนย์มีลิมิตอันดับสามเราก็ตรวจสอบว่าหนึ่งกับสองเป็นยังไงครับลิมิตของ f(x) x เข้าสู่หนึ่งกับ เอฟ หนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งครับเรามาตรวจสอบว่า f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบเก้าส่วนด้วย x ลบสาม ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามหรือไม่อันดับแรกเราเราก็หา เอฟ สาม ครับ เอฟ สาม หาค่าไม่ได้เพราะว่าเมื่อเราเอาสามไปแทนใน x แล้วจะทำให้เป็นศูนย์ส่วนศูนย์ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องหาสองก็ได้แต่ว่าเอาเราลองหาให้มันครบกระบวนการของเราก่อนขั้นที่สองหาลิมิตของ x กำลังสองลบเก้าส่วนด้วย x ลบสาม x เข้าสู่สามมีลิมิตครับเท่ากับหกขั้นที่สามจะเห็นว่าลิมิตของ f(x) x เข้าสู่สามไม่เท่ากับ เอฟ สาม เพราะฉะนั้น f(x) เท่ากับ x กำลังสองลบเก้า ส่วนด้วย x ลบสามไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสามนั่นเองครับตัวอย่างหนึ่งตรวจสอบว่า f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ ลบห้าไม่ต่อเนื่องที่จุดใดอันนี้เป็นฟังก์ชันตรรกยะหรืออยู่ในรูปเศษส่วน พออยู่ในรูปเศษส่วนเราก็ทราบว่าจุดที่ฟังก์ชันจะไม่มีค่าก็ สาม เอ็กซ์ ลบห้าเป็นศูนย์นั่นเอง เราก็พิจารณาตรงที่ สาม เอ็กซ์ ลบห้าเป็นศูนย์ฟังก์ชันอยู่ในรูปเศษส่วนมีจุดที่ทำให้กราฟไม่ต่อเนื่องคือส่วนเท่ากับศูนย์นั่นเองนั่นคือ สาม เอ็กซ์ ลบห้าเป็นศูนย์แก้สมการตรงนี้ก็จะได้ x เท่ากับห้าส่วนสามดังนั้นฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกสามส่วนด้วย สาม เอ็กซ์ ลบห้าไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับห้าส่วนสามอีกตัวอย่างหนึ่งครับตรวจสอบว่า f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบห้าส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งไม่ต่อเนื่องที่จุดใดครับเราก็พิจารณาเช่นเดิมครับเป็นฟังก์ชันตรรกยะฟังก์ชันอยู่ในรูปเศษส่วนมีจุดที่ทำให้กราฟไม่ต่อเนื่องคือส่วนเท่ากับศูนย์นั่นคือเราแก้สมการ x กำลังสองบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ดูซิว่า x เป็นเท่าไหร่จะพบว่า x ไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงครับเพราะฉะนั้น f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก สาม เอ็กซ์ ลบห้าส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งต่อเนื่องทุกๆจุดอีกตัวอย่างหนึ่งครับตรวจสอบว่า f(x) เท่ากับ x บวกสองส่วน cos x ไม่ต่อเนื่องที่จุดใดอันนี้เป็นฟังก์ชันตรีโกณมิติฟังก์ชันที่อยู่รูปเศษส่วนเช่นกันครับมีจุดที่ทำให้กราฟไม่ต่อเนื่องคือส่วนเท่ากับศูนย์เราพิจารณา cos x เท่ากับศูนย์ x เป็นบวกลบพายส่วนสองบวกลบสามพายส่วนสองบวกลบห้าพายส่วนสองไปเรื่อยๆดังนี้คือจุดที่คือทำให้ cos เป็นศูนย์นั่นเองครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ไม่ต่อเนื่องเมื่อ x เท่ากับบวกลบ n พายส่วนสองและ n เป็นจำนวนเต็มที่ก็ให้เราลองคิดดูสองข้อนี้ครับโอเคนะครับสำหรับความต่อเนื่องของฟังก์ชันเราก็พบกันเพียงเท่านี้ครับ